ค่ะวันนี้เรามาพบกับช่องเพวา Channel กันนะคะ วันนี้เราจะมาดูน้องลูกโป่งน้ำค่ะ
ไม่แค่ว่าบอกว่าเลี้ยงลูก
วันนี้นะคะเราจะมาเลี้ยงน้องกันค่ะ
เป็นน้องที่ไม่ใช่คน
ไปดูกันเลย
ว้ายน้องตัวนี้มากเลย เธอบอกว่าแป๊บนึงค่ะ สิเป็นห่วง
พอดีว่า จะบอกว่า
แต่ตอนนี้ทำเด็ก
มันไม่ใช่คนนะคะ
เพราะว่าเธออยากวาดเองไง ใช่ไหม
ไปดูเลย ไปดู
และอีกอย่าง
วู
ไปดู
จะวาด
้
เลย
ไหนน้อง
นี่นะคะ
อันนี้จูจี้ อันนี้
ลูลี่นะคะ
ลูลี่อันนี้
ซู
ซูซี่
ซี่
อันนี้นะคะ พี่โตสุด อันนี้กลาง อันนี้น้องเล็กสุด อุ้ย <laughs> น้องเล็กสุด
มีผู้ช่วยเลี้ยง
น้องการชอบคนนี้นะคะ เป็นผู้ช่วยเลี้ยงอ่ะ
เป็นห่วงตัวนี้มาก
สวัสดีค่ะ
ใครจะเตียงคือเนี่ยมาได้สักคน
มาเดี๋ยวไปจัดกันเลยไปไหน
ใคร ตุ๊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 
คุณพี่แพรวาชอบน้องคนนี้เหรอคะ
แต่ที่จริงชอบน้องลูลี่นะคะ
จะเขา เอาไปสิ
ใช่ค่ะ เราชอบน้องลูลี่
ลูลี่
เป็นห่วงนะห้ามทำแตกเป็นห่วง
ลูลี่
แต่มันก็ไม่ใช่ของเธอ
ไม่
ตอนนี้พี่แพรวานะคะ เอาเมจิกมาคืนคุณแม่ ไปไหนต่อคะ
ไปบ้าน ไม่เอาของแม่แม่
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ หนูนะคะ ก็จะมาแนะนำตัวหนูชื่อว่า
เราไม่รู้นะว่ามันจะออกไหมอ่ะ
จูจี ไปดู
ออกอ่ะตัว
น้องของหนูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะหนูชื่อซูซี่ค่ะ
นี่
ไปดูพี่โตสุด แต่โตกว่าพี่จูจี้นะคะ ไป สวัสดีค่ะหนูชื่อจูลี่นะคะ หนูเป็นพี่โตสุดค่ะ
ยกแก้วขึ้นมามามาสาดปากกะลงคอ
เนี่ย
ดื่มไม่พอพอพอ
ดื่มไม่พอ
เอาไปนอน
มานี่
พอได้แหละพอได้แหละ
เต้นไหม
เมจิก
เธอไม่ต้องร้องเราร้องเอง โอเค ห้ามร้องเงียบๆเธอแค่เต้น จำคำพูดได้นะคะ
ที่นอนอ่ะ
โอเคค่ะ ห้ามร้องนะ ให้ตากล้องร้อง ยกแก้วขึ้นมามามาสาดปัดกะลงคอ
อันนี้หมอ
ดื่มไม่พอพอพอสักความรักห่วยแตกเซเซเซยกขึ้นเซเซ
เซเซ
เซ ทุกวันไม่แปลก
ดี ซูซี่เป็นเบอร์
ไป
ที่หนึ่ง
ไหนต่อ ไหน
เนี่ยหัวใจรู้แข็งมาก มาเป็นน้องกันนะ
มาตอนนี้เราจะ ไปดูน้องนอนตอนที่น้องนอนกันนะคะ นี่น้องกำลังหลับอยู่นะคะ ดื่มให้น้ำ
เอ้ย
ดื่ม ดื่ม
ดื่มนม
ดื่ม ดื่มอันนี้ดื่มน้ำดื่มน้ำค่ะคนโตดื่มน้ำ
เดี๋ยวขวดนม
พี่คนโตอะไรล่ะ
ไม่ก็แค่พี่กลางพี่กลางดื่มน้ำอันนี้ดื่มนมดื่มนม
นี่ไงน้องดื่มนม
<laughs> ดื่มเลยดื่มเลย
ขวดเหม็นนะ
เคยนี้ ยอมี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 
ดื่มน้ำเยอะแยะ
อันน้องเอาไปเก็บให้หน่อย
อ้าวซูซี่ ไอ้จูจี้ซูซี่น้องเล็กสุดนะคะ
เอาไปเก็บครับ กินให้ดูหน่อย
พี่กลางอันนี้พี่โตสุดใช่ไหมคะพี่เอค่ะ
ค่ะ ยกตูดเลย เป็นไรเช่าเหรอ
เอา
ตอนนี้คือไหนเรามีศัตรูเดี๋ยวไปถามพี่แพรวากันเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะตอนนี้เราจะมีศัตรูนะคะ ก็คือเบสนะคะนิสัยไม่ดีเลยค่ะ เบสอะเขานิสัยไม่ดีเขาเป็นพี่โป5นะคะ แต่เราจะเรียกเขาว่าเรากับเธอนะคะ เมื่อวานนะคะเกือบตีเราแล้วค่ะเขาเป็นผู้ชายนะคะ
ตอนนี้นะคะเบสมาแล้วค่ะไปดู
รู้ไหมเบสมา
ไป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 
ไปกัน ไป
ตามไปไปไป
ไป
แดดจ้ามาก อุ้ยยังไม่มายังไม่มานะคะ ยังไม่มาอันนี้ก็คือบ้านของคุณเอแคร์พี่เอแคร์ แล้วก็มีหมาน้อยชื่อว่าชะโอม
ยายยาย
อย่านะ
อย่าไปยุ่งกับมัน ยายขอชอบเลย
เดี๋ยวจะไปดูแมวของนุ่นกันนะคะ
ของพี่เอแคร์ของ
แต่ว่าขอเปิ้ลหรือยัง
นี่นะคะ ชุดสีฟ้า
เอาแมวไม่อยู่นะคะ ไม่อยู่รถ
เสียใจ
เดี๋ยวจะไปหาหอนุ่นกันค่ะ
ไปไปไป
หอนุ่นอยู่ไหน หอนุ่นไม่ได้อยู่ตรงนี้
มันไม่ได้อยู่
ดินนะคะแข็งติดดินค่ะ ของเรากลายเป็นน้ำ
หอนุ่นไม่ได้อยู่ตรงนี้
เจอไหม ตอนนี้แดดมันร้อนนะคะขออนุญาตขอโทษด้วยนะคะทุกคน
ช่วงนี้หอเนี่ยไม่ค่อยอยู่
นี่น่ารักค่ะ ขอแป้งตรงนี้
ตอนนี้ศัตรูพวกเรามาแล้วค่ะนี่
กับจักรยานจักรยาน นู่น
ที่ไม่ใช่ผ้านะคะ ที่ไม่มีผ้าค่ะ
ที่ไม่มีผ้านู่น
นะคะ นิสัยแบมันไม่ดีนะคะ
ชอบพูดคำหยาบ
ชอบพูดคำหยาบ
มันไล่พวกเราเนาะ อันนี้หมาหอนึ่งเอ้ยไม่ใช่ หมาชะอมนะคะของบ้านยายเขา
ชะอมแต่เห่าดังนะคะ
เห่าดังนี่นะคะคือนี่มีของพี่มันตากับพี่เอแคไม่เกี่ยวกับของพวกเราเนาะของพวกเราไม่มีอย่าไปยุ่งของเขาสิอันนี้ของพี่เอแค
ไม่เขี่ยแบบให้สวยๆ
ของพี่มันตาอย่าไปยุ่งมันตามันจะด่า นี่นะพี่เอแคมีสีช็อกด้วยนะจะบอกให้พี่เอแคเอาอันนี้ไปใส่ดินนะคะให้เป็นสีแดง ใส่ไปแล้ว
ค่ะ
ในฟองก้อนนี่ คน ดินไปหาดินเอา
ตังนอกกรอบ
เจ้าของช่อง
ตังในก็ต้องกรอบนะ
ตัง
ไม่เห็นดินค่ะ
ไปบอกพี่เอแคร์กัน
ดินเลอะเทอะไปหมดเลย
ทุกคนเราเห็นดินฟองอยู่ตรงนี้มันหก
เดี๋ยวจะพาไปดูบ้านพี่แคร์รอบๆนะคะ
ไปแต่ไม่เข้าไปในบ้านนะคะเขาเรียนกันอยู่ เขาเรียนสูงเนาะ ไปตามพี่พาวาไป
ตรงนี้เรากลัว จะมีผีแมวอีกไหม นั่นไงค่ะหอนึ่ง
ไงหอนึ่ง
หอนึ่ง
หอนึ่งง่วงนอน
ใช่ค่ะหอนึ่งหอน
นะคะก็คือแมวของพี่แคร์ เงาหาวหาว
ว่าเลี้ยตูด
เลียตูด
มีใครแอบอยู่ตรงนั้นนะคะ
เฮ้ยน้องกันมา ถ่ายเอง
เดี๋ยวเราจะพาตากล้องไปดู
อ่ะจับเอง ตากล้องขอไปหาพี่เอแคร์ก่อนนะคะพี่มาร์ตี้ขอไปหาพี่เอแคร์
โอเค
ไม่เธอต้องถ่ายหน้าเธอ
นี่
อ่ะถ่ายไม่เธอจับถ่ายเอง จับแบบนี้จับหนึ่งข้างจับหนึ่งข้างทำแบบนั้นเลย
นั่นนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
ให้เห็นหน้าเธอด้วย
นี่นะคะคุณมาตี
ให้เห็นหน้า
เนี่ยนะคะคุณเอเคกำลังขุดดินประจนภัยขุดดิน
เฮ้ยจำลึง เอแคร์ขอบ้าง เร็วๆขออะไร
นี่กำลังขุดดินนะคะอันนี้เหมือนรูปหัวใจเลยค่ะ
โอ้โหอย่างเท่
นี่คือรูปหัวใจนะคะ คุณมาร์ตี้กับคุณเอเคไปนู่นแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้
ค่ะ
เรา
ทำดินเป็นฟองนะคะ
กำลังอยู่กับพี่มาตานะคะ นี่เดี๋ยวจะช่วยคนนะคะ
สวัสดีค่ะ
จะช่วยคน คนให้ละเอียด เราจะทำเค้กกันเลยอะ
ใช่แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องไปเติมฟองกับน้ำเพิ่มนะคะทุกคน
ใช่ค่ะคุณมาตา กำลังคนนะคะเขาเอามาใส่นะคะ ดูสิคะ แบบละเอียดมากอะเหมือนจะทำขนมกันเลยค่ะทำเค้กทำคัพเค้กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้นะคะ
ตอนนี้
คือแข่งไปแล้วค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวเราต้องไปใส่
ตามาค่ะนี่คือตามาตาหายไปแล้ว
เดี๋ยวจะไปใส่ฟองกับน้ำกันค่ะไป
นู่นนะคะตา
เร็วๆไปใส่ฟองกับน้ำ
ไปใส่ฟองกันนะคะ
ต้องเดินทางกันหนึ่งนะ
ไป เดินทาง
ถึงแล้ว
ถึงแล้วนะคะ
ไป เราก็จะมีฟองของเรานะคะมันก็จะเป็นขวดนั่นเอง
ใช่ ใช
แล้วเราก็ขอโค่กนะคะเอ้ยเป็นอยู่ตรงนี้ เราอยู่ตรงนี้ก่อนทีนี้ แล้วก็ขอนี้ด้วย
ใส่ฟองนะคะพี่มาตากำลังใส่ฟองคุณแมตตี้กำลังช่วยค่ะ
ขอยืมแป๊บเดียว ขอยืมแป๊บเดียวค่ะ
คุณแมตตี้นะคะ
นั่นเดี๋ยวถ่ายให้ พี่แพรวากับน้องไทยเพื่อนทำ
ค่ะเดี๋ยวจะไปช่วยคุณมาตาคนค่ะ
นี่นะคะ พี่มาตามาตาก็ได้มันตาอย่างเดียวเนี่ยค่ะเราก็จะเขย่าฟองนะคะน้องฟองแล้วก็เปิดฝาน้องเลยค่ะแล้วก็เอามานี่ก่อน
มาใส่ค่ะ
ก็บีบน้อง โอ้
ต้นขอหน่อย
โอ้ยน้ำเข้าไปด้วย คนเลย ยุงกัดน้ำหมดแล้วเนอะ ดูน่ากลัวไหม ก็เขย่านะคะเช็คเช็ค
ขอช่วยคน
ฟองเยอะเกินไปอีกแล้วค่ะทุกคน แล้วก็จะต้องตัดฟอง เหมือนกันเลยอะ ขอบคุณหน่อย เดี๋ยวเพื่อนช่วยนะ อ๋อเข้ากันอยู่ของเราอะ ของเราเข้ากันอยู่เนาะ
อือฮึ
ขอคนหน่อยค่ะคุณมาตาค่ะ นี่นะคะเดี๋ยวพี่แพรจะคนให้ดูค่ะ ไปถ่ายแพรวาเจ้าของช่อง
โอ้นี่คือเข้ากันอยู่นะคะ
เข้ากันแล้ว
นี่ค่ะ
คือครีม
ดูมือพี่มาตาสิคะ มือพี่มาตาแบบเลอะเทอะไปหมดเลยค่ะ
คือน้องครีม
น้องครีม
อย่าทายสิ คือน้องเป็นครีมเลยนะคะนี่เดี๋ยวเราจะ
กลายเป็นครีมช็อกโกแลตน่ากินมากเลยนะแต่ที่จริงมันกินไม่ได้
ลอง มาถ่ายตรงนี้ค่ะ ค่ะ มาเดี๋ยวเราจะลองถ่ายตรงนี้นะคะเพราะมันชัดมากตรงนี้
มา
วางค่ะ
วางแล้วมันก็จะใส่
ยาของเรา น้องจะเป็นแบบนี้มันเหมือนฟองกาแฟนะคะ
ใช่ฟองกาแฟนะคะ
ไหนเดี๋ยวเราจะไปแอบดูคู่จิ้นของพี่แพรวา นี่นะคะคู่จิ้นของพี่แพรวา
หอมมากเลยอ่ะ
ใช่
ฟอง แต่ทำไมไม่ใส่อันนี้
นี่นะคะพี่แพรวาก็จะแบบ ชอบเล่นดิน
ทำไมไม่ใส่อันนี้
ไหน นี่นะคะเป็นแป้งพิมพ์
ไม่ใส่เหรอ เดี๋ยวใส่แป้งพิมพ์อ่ะ
ไม่ อะ เล่นเธอมีอะไรก็ไม่รู้เป็นก้อนๆอ่ะไอ้แค่เธอต้องการก่อน
นี่นะคะ
มันก็เลยไม่ ขอทำหน่อยได้ก่อน
กำลังทำกันเลยนี่ค่ะ
แล้วเราก็จะต้องเกี่ยวนี้นะขอทำหน่อย
ทำไปได้กี่อันแล้วนะคะคุณมาตา
อย่ามาเทอ่ะ
ทำได้กี่อันแล้วคะ
ไม่เท ขอทำหน่อยได้ไหมคะ
แป๊บนึงค่ะ
อันนี้เปิ้ลทำให้
อันนี้มดส้มกำลังมานะคะเห็นมดส้มไหมคะ
ไอแคร์
นู่นนะคะ มดส้มน้อยกำลังหนีพวกเราอยู่
งั้นเราก็จะพาน้องไปเลย พาน้องไปเลย
น้องมดส้มคุณมาตี้บังน้อง น้องมดส้มหายค่ะน้องมดนี่ไงน้องมดส้ม
มดส้มมานี่มานี่มานี่น้องมดส้ม
นี่นะคะน้องมดส้ม
ติดอยู่กับดินอีกแล้ว
ใช่ค่ะติดอยู่กับดินนะคะส่วนนี้คือคุณไอเคค่ะเอาอะไรมาให้ก็ไม่รู้โอ้มือเหนียวมาก
หน้าน้องเปื้อนดิน
อ้าว น้องอาจจะมองไม่เห็นนี่เลย
น้องก็ไปจุ่มอีกแล้ว ทุกคนดูน้อง
น้องตูดตั้งเลยค่ะ แต่มันจะมองไม่ค่อยชัดนะคะ
เราจะช่วยน้อง
เดี๋ยวจะซูมเข้าไปเลยค่ะ ช่วยน้องเดี๋ยวซูมเข้าไปก่อนซูม
ช่วยไม่ได้
ตอนนี้เราช่วยน้องไม่ได้เลยนะคะ
เดี๋ยวขอลองหน่อย
น้องมดส้มเอาหน้าจุ่มเลยค่ะไงน้องมดส้มมองไม่เห็นเลยค่ะน้องมดส้มจน ไปหน้าไปหลังเลยนะคะคุณมดส้มคุณเป็นไรหรอ
กินเอแคร์นะเนี่ย ขอดินเอแคร์นิดเดียว
นี่นะคะคุณมดส้มกำลังจะช็อกตายนะคะ
<laughs>
คุณมดส้มกำลังจะช็อกตายเพราะตัวสั่นมากเลยค่ะ น้องมดส้มหายนี่ไงค่ะ นี่นะคะน้องมดส้มนี่กำลังช็อกตายเลยค่ะ
นี่เดี๋ยวขอตัวไปถ่ายรูปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
เพื่อเป็นความช่วยของน้องมดส้มน้องมดส้มกำลังตาบอดนะคะแล้วก็กำลังช็อกตาย
ช่วยด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
วู้ ตื้อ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 อย่าลืมกดไลค์ตื้อตื้อตื้อลืมกดแชร์ตื้อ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 
กดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมเป็นผู้ช่วยของน้องมดส้มคอมเมนต์มาเลยนะคะ
ตื้อ ตื้อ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 
ตลกมากเลยค่ะช็อกตาย